สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผมวันนี้ครับคลิปใหม่มาแล้วนะพี่นะมีของเข้ามาใหม่1ชุดนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจสามารถโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับผ่านเบอร์โทรนี้นะพี่นะ 0919285535 นะครับ 0919285535 นะครับ เบอร์นี้นะพี่นะแอดไลน์ได้นะครับโทรได้แอดไลน์ได้นะครับหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น LINE แอดนะครับก็จะเป็น @937gyicl นะครับ ไลน์แอดก็จะมีไว้สำหรับแจ้งเตือนพี่ๆเวลามีคลิปใหม่มาลงนะครับเนาะผมก็จะแจ้งเตือนผ่าน ไลน์แอดก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่300 บาทนะพี่นะ ถือว่าเป็นราคาแบบเบาๆกันเลยนะครับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมชิ้นแรกกันเลยนะพี่นะองค์นี้เลยนะครับชิ้นแรกนะครับ เป็นพระคล้ายๆพิมพ์พระปาง อะไรนะ คล้ายๆปฐมเทศนานะพี่นะแต่ว่าองค์นี้เป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์พระรอดนะครับ นี่นะฮะเอาเป็นว่าไม่รู้ที่แล้วกันนะพี่นะไม่ยัดที่ด้วยนะครับ300 บาทนะพี่นะ นี่นะครับ รายการที่1นะครับ300 บาทนะฮะไม่ทราบที่นะพี่นะ องค์เล็กนะครับองค์พระรอดเลยนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่2ครับ <coughs> เป็นพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะพี่นะองค์นี้นะครับเนื้อดินสวยๆแบบนี้ฮะ รายการที่2นะพี่นะ300 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่3ครับ เป็นพระขุนแผนนะพี่นะองค์นี้นะครับเป็นพายคู่ตัดเดี่ยวนะฮะเนื้อหาสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับเนื้อเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการที่3นะครับ300 บาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นพระปิดตานะพี่นะเนื้อผงนะครับผงคุกลักนะฮะ รายการที่ 4 นะครับ300 บาทนะครับพระปิดตาไม่ทราบที่นะพี่นะผงคุกลักเก่าๆแบบนี้นะครับ <coughs> รายการต่อไปนะครับรายการที่ 5 ครับ เป็นพระนางพญานะพี่นะองค์นี้นะครับเป็นอกนูนเล็กนะฮะแต่ว่าสภาพอย่างที่เห็นเลยนะพี่นะแกะออกมาจากกรอบนะครับ แทบไม่เห็นอะไรเลยนะพี่นะสภาพใช้ศึกนะครับนี่ฮะ เฮี้ยนเลยนะครับเนาะก็คือเหลือแต่ลางๆแบบนี้นะพี่นะ ถ้ามองดีๆได้เห็นนะฮะ แต่ว่าสึกจัดเลยนะครับเนาะเอาไปตามสภาพนะพี่นะ300 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่ 6 ครับ พระรอดนะฮะ นี่นะครับ สึกแต่สวยนะครับนะเนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่ 6 นะครับ300 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ 7 ครับ เป็นกะลาแกะราหูนะพี่นะองค์นี้นะครับ เป็นกะลาแกะราหูนะฮะ แห้งๆสวยๆแบบนี้นะครับ รายการที่ 7 นะครับ300 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่8ครับ รายการตั้งแต่รายการที่8ไปจะเป็นราคา400 บาทนะพี่นะ นี่นะครับรายการที่8นะครับเป็นเหรียญฉลุลายหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ เหรียญฉลุลายหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่นะนี่นะครับ รายการที่8นะพี่นะ400 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่9ครับ หลวงพ่อพรหมนะฮะเตารีดนะพี่นะองค์นี้นะครับหลวงพ่อพรหมหลังเตารีดนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะ รายการที่9นะครับ400 บาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตาสามเกลอนะพี่นะองค์นี้นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะฮะ เนื้อเป็นสำริดเงินนะพี่นะ400 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่11ครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีปี19นะครับนะองค์นี้มาแบบเดิมๆเลยนะครับทองแดงเดิมๆผิวไฟเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ รายการต่อไปนะครับ รายการที่12ครับ หลวงปู่ทวดนะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์พระรอดนะพี่นะรายการที่12นะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอด2497นะครับมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะพี่นะ400 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่13ครับ เป็นพระร่วงรางปืนนะพี่นะองค์นี้นะครับองค์นี้เป็น ชิ้นเงินนะครับนะเป็นชิ้นเงินนะครับนี่ฮะ โขไทยนะพี่นะเก่าๆเลยนะครับ400 บาทนะพี่นะแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะฮะ รายการต่อไปนะครับเป็นพระร่วงอีกหนึ่งองค์นะพี่นะได้มา2องค์นะครับ องค์นี้เป็นสนิมแดงนะพี่นะนี่นะครับ รายการที่14นะครับ400 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่15นะครับเป็นพระสมเด็จนะฮะ พระสมเด็จนะพี่นะองค์นี้ลงรักสวยๆเลยนะครับลงรักเก่าๆสวยๆแบบนี้นะฮะ รายการที่15นะครับ400 บาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับ รายการที่16ครับ ยังเป็นพระสมเด็จอยู่นะพี่นะ ได้มา 3-4 องค์นะครับ วันนี้นะฮะ นี่ครับ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะพี่นะ เนื้อหาสวยเลยนะครับ เหลืองแห้งนะฮะ รายการที่16นะครับ400 บาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่17ครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะพี่นะองค์นี้นะครับ เนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่17นะครับ400 บาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับ รายการที่18ครับ องค์นี้แค่เป็นทรงคล้ายๆพระสมเด็จนะพี่นะ แต่ว่าเขามียันรอบนะฮะ ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรสร้างนะพี่นะ นี่นะครับ ยังไม่ได้ค้นหาเลยนะฮะ แต่ว่าดูแล้วเก่าดีนะพี่นะ ใครรู้ที่มาจัดไปแล้วกันนะพี่นะ400 บาทนะครับ เดี๋ยวต้องลองไปหาที่ดูนะพี่นะ พระเก่ามากนะองค์นี้นะครับนะอ่ะ400 บาทนะครับนะ สวยๆเลยนะครับ รายการที่18นะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่19ครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อไปนะฮะ พ่อไปวัดกำแพงนะพี่นะ นี่นะครับ400 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่20ครับ เป็นเหรียญนะครับนะ เหรียญอาจารย์เอี่ยมนะครับ หรือเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะ เป็นเหรียญเสมานะครับ400 บาทนะพี่นะ รายการที่20นะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่ 21 ครับ เป็นพระชัยนะครับนะชิ้นนี้นะฮะพระชัยนะครับ ไม่ตอกโค้ดนะพี่นะ แต่ว่าทรงเขาไปทางหลวงปู่ทิมนะฮะ รายการที่ 21 นะครับ 400 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่ 22 นะครับ จะเป็นราคา 500 บาทนะพี่นะ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นเหรียญหล่อจอบใหญ่นะฮะ หล่อโบราณนะพี่นะ เก่าๆเลยนะครับ รายการที่ 22 นะครับ 500 บาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่ 23 ครับ องค์จิ๋วนะฮะ เป็นพระปิดตานะพี่นะ องค์นี้นะครับ พระปิดตากรมหลวงชุมพรนะครับ องค์จิ๋วๆแบบนี้นะพี่นะ หน้าเลี่ยมคล้องหน้าเลี่ยมเก็บมากเลยนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับ รายการที่ 23 นะครับ เอา 500 บาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับ รายการที่ 24 ครับ เป็นพระทรงนั่งนะพี่นะ หน้าสวยๆแบบนี้นะครับ ผมดูเป็นสุโขทัยนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับ เอาไป 500 บาทนะพี่นะ รายการที่ 24 นะครับ 500 บาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่ 25 ครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ องค์นี้เป็นหลังหนังสือนะพี่นะ นี่นะครับ เก่าสวยนะฮะ ลมดำเดิมๆแบบนี้นะครับ รายการที่ 25 นะครับ 500 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่ 26 ครับ องค์นี้ราคา800 บาทนะพี่นะ เป็นหลวงปู่สุขนะครับนะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับองค์นี้มาพร้อมจับเงินโบราณนะฮะ นี่นะครับ สวยมากนะเนื้อหาดีเลยนะครับนะ รายการที่ 26 นะครับ800 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ 27 ครับ <coughs> เป็นพระสมเด็จนะครับนะองค์นี้นะฮะพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะครับ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเงินนะพี่นะ พระสมเด็จนะครับ พิมพ์เจดีย์นะฮะสวยมากนะครับองค์นี้นะครับมาพร้อมเลี่ยมเงินนะฮะ ผมขออนุญาตเปิดไว้ที่เอาไป 2,300 แล้วกันพี่นะครับนะแบ่งปันกันนะครับ 2,300 นะฮะ เก่าสวยนะครับมวลสารเห็นชัดเลยนะพี่นะเนี่ย รายการต่อไปนะครับเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะพี่นะรายการที่ 28 นะครับ องค์นี้เคย ลงไปครั้งหนึ่งนะครับเนาะก็เป็นพระอยุธยานะครับชิ้นนี้นะฮะอยุธยาเนื้อสำริดนะครับปิดทองสวยๆแบบนี้นะพี่นะมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆครับ รายการที่ 28 นะครับ พระอยุธยานะฮะ หน้าสวยมากนะครับตรงนี้นะปิดทองมานะพี่นะเดิมๆเลยนะครับมาพร้อมเลี่ยมเงินด้วยนะฮะ เอาไป 2,300 พี่นะครับนะ 2,300 บาทนะครับ จบแล้วนะครับนะก็พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะพี่นะผ่านเบอร์โทรนี้เลยนะครับ 0919285535 นะครับ 0919285535 นะครับหรือ Line แอดนะครับเป็น @937gyicl นะครับจริงๆเบอร์โทรเบอร์ Line แอดได้หมดเลยนะพี่นะแล้วก็รูปภาพเพิ่มเติมนะครับอยากได้ภาพนิ่งๆทักมาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ